สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถเข้าใหม่และรถที่ขายได้ในร้านนะครับ เริ่มจาก L3208 SP นะครับ คันนี้รถปี 58 นะครับ ตัวรถใบดันกับผาน 5 นะครับ ตาช้าง สวยๆเดิมๆ คันนี้ 245,000 บาทนะครับ ต่อมา M 5000 SU คันนี้ 255,000 บาท ใบดันกับผาน 5 นะครับ คันนี้รถเกี่ยวข้าวครับ อีเซกิ 322 79,000 บาท รถติดขับได้นะครับคันนี้ คันนี้ 45 DI ใบดันผานทวนนะครับ 245,000 บาทครับ คันนี้ อีเซกิ TX 1,500 นะครับ เครื่องเป็นรถ 15 แรงครับ โควินขับ 4 นะครับ กับโรตารี่ 1.20 เมตรนะครับ ตัวนี้เก่านอก ยังไม่เคยใช้งานเมืองไทยนะครับ ส่วนคันนี้ L3202 DT นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ โควินขับ 4 ตัวรถกับหาง 3 นะครับ ราคา 79,000 เหมือนกันนะครับ ส่วน 3 คันข้างหลังนี้รถติดจองแล้วนะครับ โรตารี่ใหม่มือหนึ่งมือสองนะครับ มือหนึ่งก็ราคาพิเศษเลยนะครับ ราคาส่งโรงงานเลย165 ราคา 44,000 185 ราคา 49,000 ผาน ยกล่อง 15,500 นะครับ ผานพวน 29,000 นะครับ โรตารี่มือสองก็ตามราคานี้เลยนะครับ ตัวนี้สวยๆ คันนี้เข้าใหม่นะครับ KRT 140 ตัวรถกับหาง3นะครับ แล้วก็มีล้อเหล็กให้แถมคาด ราคา 68,000 บาทนะครับ คันนี้ เครื่องดีนะครับ คันนี้เตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอ สร้างคอมจังหวัดอุดรนะครับ ขอบคุณมากครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ L4508 215,000 บาทตัวรถกับผัน3นะครับ คันนี้ เตรียมจัดส่งนะครับ ติดจองแล้ว คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ 50,000 บาทครับตัวรถกับด้านหน้า ยางดี4เส้นนะครับ มีรั่วซึมบ้างนิดหน่อยนะครับ เครื่องติดยากอยู่ ต้อง ไปซ่อมสักหน่อยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง Isuzu นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้เครื่องติดได้ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ คันโน้นก็ขายอยู่ <laughs> ยางขึ้นท่วมแล้ว คันนี้ 39,000 อาการเครื่องติดได้ขับได้ครับ แต่ว่าเครื่องหลวม สักหน่อยครับ รอบคันนะครับ 39,000 ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ โรตารี่2 เมตร 40แล้วก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ 39,000 คันนี้ คูโบต้า B2420 นะครับ ฐาน5นะครับ ตาช้าง มากับใบดัน ราคา 158,000 บาทนะครับตัวนี้ โฟวินขับ4นะครับ ดูคันนี้ L3608 เข้ามาใหม่นะครับ ยางหน้าดีครับยางหลังก็ดีอยู่ครับ คันนี้ ถ้าตามสภาพ 245,000 บาทนะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูทีหลังนะครับ ที่สนใจทดลองมาทดลองขับได้นะครับคันนี้ เพิ่งเข้ามาครับ คันนี้ยันมา EF 393T นะครับ 245,000 บาท มากับหาง6นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ นี่มาจาก ถนนเส้นนี้นะครับ สุดเกาะกลางถนนนี่ก็ถึงร้านเราพอดีเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์นี้โทรได้ตลอด24นะครับแต่อาจจะไม่ได้รับตลอด24นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ